พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช 2565 เวลา 8:36 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช 2565 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พระยาแรกนาญาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมจากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียงและคันไถก่อนเริ่มการไถดะโดยทักษิณาวัตร3รอบและไถแปร3รอบพร้อมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วไถกลบอีก3รอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประกอบด้วยพระราชพิธี2พิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งกระทำในวันแรกเป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทยโดยประกอบพระราชพิธีที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังและพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูกเมื่อประกอบพิธีแรกนาเสร็จพราหมณ์นำอาหาร7สิ่งตั้งเลี้ยงพระโค สำหรับใช้เสี่ยงทายประกอบด้วยข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้าน้ำและหญ้าโดยปีนี้พระโคกินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีถั่วเขียวพยากรณ์ว่าพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้นเศรษฐกิจจะรุ่งเรืองนอกจากนี้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิสถานหยิบผ้านุ่งแต่งกายได้ผ้าสีคืบพยากรณ์ว่าน้ำจะมากสักหน่อยนาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดีนาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2565 จำนวน 16 รายสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2565 จำนวน 11 กลุ่มสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2565 จำนวน 4 สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี 2565 จำนวน 3 สาขารวม 34 ราย เวลา 9:59 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิตโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งเป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควรเมล็ดข้าวสารใสคุณภาพการสีและการหุงต้มดีอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอมทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2566 สำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2564 มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าวได้แก่ถั่วเขียวและทานตะวันได้ผลผลิต 110 กิโลกรัมส่วนการปลูกข้าวนาสวนผสมหลักซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นในด้านต่างๆจำนวน 6,000 ได้แก่พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 จำนวน 245 กิโลกรัม พันธุ์ปทุมธานี 1 จำนวน 399 กิโลกรัม พันธุ์กข87 จำนวน 300 กิโลกรัม พันธุ์กข85 จำนวน 589 กิโลกรัม พันธุ์กข43 จำนวน 125 กิโลกรัม และพันธุ์กข6 จำนวน 70 กิโลกรัม ผลผลิตรวม 1,728 กิโลกรัมกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานเข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2565 รวมทั้งบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนผู้สนใจและเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไปส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งข้าวและเมล็ดพันธุ์ถั่วต่างๆกรมการข้าวจะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทรานำไปเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไปเพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดีเผยแพร่สู่เกษตรกร
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยตงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา 10:16 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยตงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 106 คนโดยดำเนินโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งนี้ผลการประเมิน NT ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศส่วนผลการประเมิน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต่ำกว่าระดับประเทศจึงให้ครูเข้ารับการอบรมแนวการวิเคราะห์ข้อสอบเพื่อนำมาสอนเพิ่มเติมส่วนวิชาภาษาอังกฤษจัดกิจกรรมนำเสนอคำศัพท์หน้าเสาธงทุกเช้าและเพิ่มครูที่จบเอกภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังใช้คอมพิวเตอร์มาค้นคว้าข้อมูลแต่ยังไม่เพียงพอทั้งนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาต่อทุกคนและมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ 4 คนทุกคนตั้งใจจะกลับมาเป็นครูตชด.ด้านสุขภาพอนามัยกลุ่มประถมศึกษาพบภาวะเตี้ย 5 คนภาวะผอม 4 คนจึงเสริมไข่ไก่และนมให้คำแนะนำผู้ปกครองและออกเยี่ยมบ้านส่วนภาวะอ้วนพบ 6 คนส่งเสริมการออกกำลังกายเลี่ยงอาหารหวานและมันโอกาสนี้กรมสุขภาพจิตกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยของศูนย์การเรียนบ้านห้วยตงมีครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรม 14 ครอบครัวผลการประเมินพัฒนาการสงสัยล่าช้าร้อยละ 42.86 โดยล่าช้าด้านการเข้าใจภาษามากสุดส่วนทักษะด้านการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยของผู้ปกครองร้อยละ 76 ต่ำกว่าเกณฑ์แก้ไขด้วยการทำกิจกรรมตามโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาและสร้างวินัยเชิงบวกอาทิฝึกผู้ปกครองให้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กโดยใช้สื่อการสอนและสื่อการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นพัฒนาการโดยมีครูพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ กิจกรรมการฝึกอาชีพได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนดิษฐ์และในช่วงสถานการณ์โควิด -19 สอนการทำเจลแอลกอฮอล์เพิ่มนอกจากสอนงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนปูกระเบื้องและการทำรายได้จาก YouTube โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่เพื่อชีวิตซึ่งบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนให้การสนับสนุนแก่ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยตงเป็นที่แรกและจะขยายไปยังโรงเรียนตชด.แห่งอื่นติดตั้งเมื่อปี 2562 ช่วยลดค่าใช้จ่ายและแก้ปัญหาระบบไฟฟ้าที่ไม่เสถียรทำให้ไฟดับบ่อยส่งผลถึงการศึกษาที่ไม่ต่อเนื่องอุปกรณ์เสื่อมสภาพเร็วและได้ต่อสายส่งกระแสไฟฟ้าไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยตงช่วยแก้ปัญหาการเก็บวัคซีนและเซรุ่ม จัดกิจกรรมอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมตามหลักโภชนาการโดยใช้ผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีพืชผักผลไม้และเนื้อสัตว์เพียงพอแต่ถั่วเมล็ดแห้งไม่เพียงพอเพราะเป็นดินเหนียวสำนักงานพัฒนาที่ดินอำเภอนพิตำช่วยปรับสภาพดินและให้ปลูกในยางรถยนต์ส่วนการพังทลายของหน้าดินใช้การปลูกหญ้าแฝกพร้อมสอนการทำปุ๋ยหมักบำรุงดินและนำผลผลิตมาแปรรูปเช่นกล้วยฉาบและปลาดุกร้าส่งขายผ่านระบบสหกรณ์ช่วยให้ได้เรียนรู้แบบปฏิบัติจริงตั้งแต่กิจกรรมร้านค้าออมทรัพย์ทำบัญชีบันทึกการประชุมและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนทุเรียนสวนยางพาราและสวนปาล์มปัญหาที่พบคือเส้นทางคมนาคมลำบากโดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตกเพราะเป็นถนนลูกรัง
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ภาคใต้ เวลา 7:44 น.วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังมณฑลทหารบกที่ 42 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 5 ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ภาคใต้โอกาสนี้ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่โปรดให้ออกหน่วยบริการตรวจรักษาพยาบาลให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพแก่ประชาชนโดยวันนี้มีผู้มารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 167 คน ปัญหาสุขภาพที่พบอาทิโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรคระบบทางเดินอาหารโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและโรคเกี่ยวกับดวงตาจากนั้นทอดพระเนตรการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานที่ได้บูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆประกอบด้วยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเทศบาลเมืองคอหงส์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ด้วยทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ในการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ประชาชนรวมถึงการดูแลรักษาสุขภาพของสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่อย่างครบวงจรเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าที่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายกิติกรเจนไพบูลย์ปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อนำไปฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน 100 โดสเพื่อควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมประชาชนที่นำสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดมารับบริการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมัน รวมถึงการอบรม แจกเอกสารเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าแก่อสม.ผู้นำชุมชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ถึงความรุนแรงและอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ รวมทั้งเห็นความสำคัญของการให้ความร่วมมือในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมเต็มรูปแบบ มีการตรวจคัดกรองโควิด -19 ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขให้กับประชาชนที่มารับบริการด้วย โอกาสนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทรงร่วมผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวน 8 ตัว เพื่อควบคุมกำเนิดของประชากรสุนัขและลดสุนัขจรจัดในพื้นที่ที่อาจเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้า สุนัขบางตัวที่ทรงดำเนินการผ่าตัดทำหมันนั้น พบความผิดปกติในร่างกายอาทิ พบถุงน้ำที่รังไข่และเนื้องอกที่เต้านม ซึ่งทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ได้ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยโดยวันนี้มีประชาชนนำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า 128 ตัว และมีการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมว รวม 110 ตัว การเสด็จออกหน่วยแพทย์และสัตวแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในแต่ละครั้ง ทรงให้ความสำคัญทั้งสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อม ตามหลักการสุขภาพหนึ่งเดียว ทรงวางรากฐานด้านสาธารณสุข ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการรักษา และการบำบัดป้องกันอย่างดีที่สุดอย่างทั่วถึง ด้วยการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดี ทั้งของประชาชน ควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพของสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคน ให้ปลอดจากโรคและภัยสุขภาพอย่างยั่งยืน
โบรา